สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่สปอยหนังโคตรโม้วันนี้เราอยู่กับเรื่องราวขององค์หญิงที่ถูกหลอกมาบูชายัญให้กับอสูรร้ายมังกรโบราณแห่งบรรพกาลที่เต็มไปด้วยไฟแค้นที่สุมอกของมันมามากกว่า หนึ่งพัน ปี นี่คือเรื่องราวของ damsel ดรุณีผู้พิชิตจาก Netflix และตัวของหนังเรื่องนี้ก็เริ่มด้วยการที่มีเหล่าทหารม้ากำลังพากันมุ่งหน้าเข้าสู่หุบเขาที่สูงตระหง่านโดยมีจุดมุ่งหมายนั่นก็คือการสังหารปีศาจร้ายที่อาศัยอยู่บนยอดเขานั่นเองซึ่งทหารม้ากองนี้ก็ได้ถูกนำโดยกษัตริย์ผู้ครองเมืองที่ประสงค์จะคืนความสุขให้กับชาวบ้านพอมีการแจ้งข่าวว่าอสูรร้ายได้มาจับแพะและแกะของพวกเขาไปกินแต่ทันทีที่เหล่าทหารและกษัตริย์ได้มาถึงจุดพำนักของอสูรพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเปลวไฟมหึมาที่พุ่งเข้ามาย่างพวกเขาจนเหลือแต่เถ้ากระดูกภายในพริบตาพวกทหารคนแล้วคนเล่าถูกอสูรร้ายจัดการจากเงามืดจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วมันก็ถึงคิวของกษัตริย์เขาวางอาวุธและค่อยๆคุกเข่าลงต่อหน้าอสูรยักษ์ในขณะที่เงาดำทมิฬของมันได้ปกคลุมแสงสว่างจนมืดมิดหลายศตวรรษต่อมาณดินแดนอันแล่นแค้นที่อยู่ห่างไกลออกไปซึ่งเป็นเขตปกครองของกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเบมฟอร์ดพวกเขากำลังเผชิญกับหายนะความอดอยากที่แล่นแค้นและหน้าหนาวที่ใกล้จะมาถึงลูกสาวทั้งสองคนของเขาอย่างเอโลดี้และฟอเรียได้พยายามอย่างสุดความสามารถในการช่วยงานพระบิดาเพื่อช่วยเหลือประชาชนไม่ให้อดอยากปากแห้งด้วยการไปผ่าฟืนเพื่อมาใช้เป็นเชื้อเพลิงหรือไม่ก็ใช้เปลือกไม้เพื่อต้มกินกับข้าวโอ๊ตเพื่อประทังชีวิตในวันเดียวกันนี้เองกษัตริย์เบฟอร์ดได้รับข่าวว่าราชินีอิซาเบลแห่งอาณาจักรอูเลียต้องการที่จะหาคู่ให้กับลูกชายของตนที่มีชื่อว่าเจ้าชายเฮนรี่และราชินีหวังว่าเจ้าหญิงอิโรดีจะเป็นคู่ครองให้กับเขาข่าวนี้สร้างความปิติยินดีให้กับราชาเป็นอย่างมากเพราะมีข่าวว่าอาณาจักรยูเรียนั้นมีความมั่งคั่งขนาดไหนจึงเป็นเหตุให้เอโรดีนั้นไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ในวันต่อมาการออกเดินทางไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักก็เริ่มขึ้นเอโรดีและน้องสาวพูดคุยกันอย่างกังวลเพราะเอโรดีนั้นไม่เคยรู้จักเจ้าชายเฮนรี่มาก่อนเธอแปลกใจว่าคนที่ไม่รู้จักจะรักกันยังไงแต่น้องสาวของเธออย่างฟอเรียก็บอกว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงถ้าเจ้าชายหล่อและรวยทุกอย่างก็จะ perfect ไม่นานนักเรือของพวกเขาก็ผ่านเข้าไปสู่หมอกที่มีประกายไฟเพียงเล็กน้อยค่อยๆให้แสงสว่างกลับกลายเป็นว่ามันคือเขตของอาณาจักรอูเลียที่มีรูปปั้นมังกรสองตัวคอยเฝ้าปากทางเข้าและในอาณาจักรแห่งนี้มันดูเหมือนกับหลุดออกมาจากในนิยายที่สวยงามจนแทบจะบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้แถมอาณาจักรของราชินียังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไร่องุ่นและพืชนานาพันธุ์ที่แข่งขันกันงอกเจริญเติบโตเหมือนกับว่าไม่เคยถูกลุกรานมาก่อนจนไม่นานการเดินทางที่ลำบากแสนเข็ญก็มาถึงปราสาทขนาดยักษ์ที่เบื้องหลังนั้นมีภูเขาสูงตระหง่านคอยปกคลุมเมื่อพวกเขาทั้งหมดได้ลงออกมาจากรถม้าก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนรับใช้ที่กล่าวว่าตอนนี้ทางราชวงศ์กำลังติดประชุมสำคัญในตอนนี้ขอเชิญพวกท่านไปที่ห้องพักรับแขกก่อนและเมื่อเป็นอย่างนั้น ทุกๆคนที่มาจากอาณาจักรของราชาเบนฟอร์ดก็ต้องตะลึงงันกับความโอ่อ่าและมโหฬารของปราสาทที่ถูกตกแต่งและประดับไปด้วยเงินและทองโดยเฉพาะองค์หญิงฟอเรียแล้วหากเป็นไปได้เธออยากจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตไปเลยส่วนองค์หญิงเอโรดี้นั้นต่างก็ตกตะลึงไม่แพ้กันเพราะเธอไม่เคยเจออาณาจักรไหนที่ร่ำรวยและมั่งคั่งขนาดนี้มาก่อนแต่ในขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจปราสาทผ่านระเบียงด้านนอกของห้องของเธอเอโรดี้ก็พบกับผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่งมายืนชมวิวอยู่ที่หอคอยข้างๆเธอนึกว่าสาวคนนี้คงจะเป็นเจ้าหญิงน้องชายของเจ้าชายเฮนรี่กระมังจึงไม่ได้คิดอะไรมากและเมื่อตกค่ำองค์หญิงเอโรดี้เองก็นอนไม่หลับเพราะมีอาการแปลกที่นั่นเองเธอจึงตัดสินใจมายืนรับลมอยู่ด้านนอกแต่ก็ต้องพบกับแสงดวงไฟที่พุ่งผ่านออกมาจากภูเขาเธอเก็บงำความสงสัยนั้นเอาไว้ในใจเพราะรุ่งเช้าจะมีงานใหญ่รอเธออยู่นั่นก็คืองานแต่งงานนั่นเองและเมื่อถึงเวลาเช้าของวันใหม่องค์หญิงเอโรดีได้รับการแต่งตัวเป็นเจ้าสาวเพื่อรอเข้าเฝ้ากับราชินีอิสเบลที่ได้พาตัวเจ้าชายเฮนรี่มาพบหน้ากันเป็นครั้งแรกก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันไปทำความรู้จักณที่สวนด้านนอกซึ่งดูเหมือนว่าทั้งเจ้าชายและตัวของเอโรดีนั้นจะคุยกันถูกคอเลยทีเดียวทั้งสองคนขี่ม้าไปยังรอบๆอาณาจักรและแลกเปลี่ยนความฝันของกันและกันว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นต้องการที่จะเป็นนักผจญภัยเพื่อออกไปดูโลกภายนอกในขณะที่ทางราชาเบนฟอร์ดเองก็ต้องไปรับฟังเงื่อนไขของการแต่งงานในครั้งนี้ว่านอกจากเขาจะได้ทองเต็มรถม้าแต่มีอะไรที่จะต้องแลกไปบ้างเมื่อองค์หญิงเบนฟอร์ดหรือแม่เลี้ยงของเธอรู้เข้าจึงรีบนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับลูกสาวได้ฟังเพราะเธอเนี่ยไม่สบายใจเพราะคนที่อาณาจักรนี้อาจจะเป็นคนเลวก็ได้ยังไงเธอก็อยากให้เอโรดี้ระวังตัวจนเมื่อวันแต่งงานนั้นมาถึงทั้งเจ้าชายเฮนรี่และตัวขององค์หญิงเอโรดีได้เดินทางขึ้นรถม้าสีทองเพื่อตรงไปยังแท่นพิธีกรรมที่อยู่ในหุบเขาซึ่งเป็นจุดเดียวกันที่ตัวขององค์หญิงเอโรดีนั้นได้เห็นดวงไฟพวยพุ่งออกมาเมื่อคืนที่แล้วใช้เวลาไม่นานคณะงานแต่งงานก็มาถึงลานพิธีกรรมที่ดูน่าสยดสยองและลึกลับสุดๆเพราะผู้คนที่เข้าร่วมงานแห่งนี้จะใส่หน้ากากสีทองปกปิดใบหน้ายกเว้นแต่ตัวของราชินีอิสเบลที่กล่าวเปิดงานและต้อนรับทั้งสองคนเพื่อเริ่มพิธีกรรมอันน่าขนลุกที่สุดเพราะว่าพิธีกรรมอันเก่าแก่นี้ไม่ต้อนรับคนนอกครอบครัวขององค์หญิงจึงไม่สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้ราชินีอิสเบลได้กล่าวถึงต้นกำเนิดของพิธีกรรมถึงราชาองค์แรกแห่งอาณาจักรอูเรียที่ได้สละตนเองเข้าต่อสู้และฟาดฟันกับสัตว์ร้ายอย่างเจ้ามังกรที่ครองดินแดนจนสามารถหาความสงบสุขกลับมาได้แต่สิ่งที่ต้องแลกนั่นก็คือเหล่าลูกสาวที่กษัตริย์นั้นจะต้องเสียสละเป็นจำนวนสามคนมันจึงเกิดเป็นพิธีกรรมนี้ขึ้นมานับศตวรรษเมื่อราชินีพูดจบเธอก็เริ่มบทสำคัญของพิธีโดยการใช้มีดเฉือนไปที่มือของเจ้าชายและองค์หญิงเอโรดีก่อนจะนำมือทั้งสองมาประกบกันเพื่อที่เลือดทั้งสองคนนั้นจะได้รวมกันเป็นหนึ่งและก่อนที่พิธีจะจบลงองค์หญิงเอโรดีนั้นจำเป็นจะต้องโยนเหรียญลงไปในเหวเพื่อจบพิธีจนเมื่อเธอทำสำเร็จเจ้าชายเฮนรี่ก็ขออนุญาตอุ้มเธอเพื่อไปส่งยังเรือนหอ แต่เมื่อเดินมาได้ครึ่งทางเขากลับพูดจาแปลกๆอย่างคำว่าขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปหลังจากนั้นร่างขององค์หญิงเอโลดีก็ลอยละล่องล่วงลงสู่ก้นเหวที่ตัวของเจ้าชายเป็นคนโยนเธอลงไปกับมือไม่รู้ว่าเอโลดีสลบไปนานแค่ไหนเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าเธออยู่ก้นเหวเพียงลำพังซึ่งมันเต็มไปด้วยถ้ำขนาดใหญ่จนสร้างความหวาดกลัวให้กับตัวของเอโลดีเธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจนเสียงดังก้องกังวานของเธอนั้นไปปลุกเอาสัตว์หลายที่ได้หลับไหลอยู่ในถ้ำจนมันลืมตาตื่นขึ้นมาทางด้านของเอโลดีเองก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่อยู่รอบๆตัวเธอเพราะมันเต็มไปด้วยเครื่องประดับและมงกุฎที่วางเรียงรายอยู่มากมายเธอสังเกตเห็นแสงไฟที่ส่องแสงระยิบระยับออกมาจากช่องของปากถ้ำเธอจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูและก็พบว่าแหล่งที่มาของแสงนั้นก็คือนกถ้ำตัวหนึ่งกำลังถูกไฟไหม้ด้วยความทรมานเอโลดีพยายามช่วยเหลือเจ้านกแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ทันการเธอพูดเพียงแค่ว่าใครมันช่างใจร้ายที่ทำกับเธอได้ขนาดนี้แต่แล้วกลุ่มก้อนไฟขนาดมหึมาก็พากันพวยพุ่งมาทางเธอกลับกลายเป็นว่าฝูงนกถ้ำที่กำลังถูกไฟคลอกกำลังพยายามหนีตายแบบสุดชีวิตจากอะไรบางอย่างซึ่งทางองค์หญิงเอโลดี้เองก็เห็นขนาดมือของมันแล้วเธอก็ไม่รอรีที่จะใส่เกียร์หมาแต่เจ้าอสูรได้พูดขึ้นมาเป็นภาษามนุษย์เพื่อถามชื่อขององค์หญิงว่าเจ้าชื่ออะไรช่างน่าฉงนนักสัตว์แบบไหนที่สามารถพูดภาษาของมนุษย์ได้เธอตอบออกไปว่าเธอชื่อเอโลดี้เจ้าอสูรก็ได้พูดกลับมาเพียงแค่ว่าวันนี้เป็นวันที่โชคร้ายที่เลือดของราชวงศ์ไหลอยู่บนตัวเจ้าก่อนที่มันจะบอกให้เธอรีบวิ่งหนีไปซะเอโลดี้ก็ใส่เกียร์หมาเลยครับในขณะที่ลูกไฟมหึมาได้ไล่ตามหลังเธอมาติดๆท้ายที่สุดแล้วขาของเธอข้างหนึ่งได้ถูกไฟคลอกแต่ก็สามารถวิ่งเข้ามาแอบอยู่ในโพรงแคบๆของถ้ำได้และเจ้าอสูรดูเหมือนจะสนุกกับการเล่นกับเหยื่อของมันที่ดูเหมือนว่าจะประทับใจเอโลดี้เป็นอย่างมากกับคนก่อนอยู่ได้ไม่นานแต่เจ้ารู้จักเงียบเชียบและสังเกตการซึ่งคำพูดนั้นนะครับมันก็หมายถึงองค์หญิงคนก่อนหรือที่เธอเคยเจอตอนอยู่บนหอคอยที่ระเบียงนั่นเองเอโลดี้พยายามเอาตัวรอดโดยการมุดไปยังส่วนแคบๆของถ้ำและเธอก็ล่วงลงไปลึกเรื่อยๆจนถึงจุดที่มีหนอนเรืองแสงคอยให้แสงสว่างและที่นั่นเองมีก้อนน้ำแข็งเล็กๆที่กลายเป็นแหล่งน้ำให้กับเอโลดี้ได้ดื่มกินแต่ทันทีเมื่อเธอกำลังดื่มด่ำกับความชุ่มชื่นอยู่นั่นเองเจ้าอสูรร้ายก็โผล่ออกมาพร้อมกับไฟของมันจึงทำให้เอโลดี้รีบหยิบเอาถุงหนอนเรืองแสงที่เธอเก็บไว้ก่อนหน้านี้เข้าไปหลบอยู่ในซอกเล็กๆซึ่งที่นี่ได้มีข้อความเขียนเอาไว้ว่าแอบอยู่ตรงนี้ปลอดภัยมันไม่สามารถเข้าถึงตัวเราได้แถมนั้นที่นี่เองก็ยังมีรอยจารึกที่น่าจะเป็นชื่อขององค์หญิงที่มาจากสถานที่ต่างๆได้สลักชื่อของตัวเองเอาไว้มันมากมายนับไม่ถ้วนจนเอโลดี้เนี่ยมีแต่ความเสียใจ เมื่อรู้ว่ามีองค์หญิงมากมายได้ถูกหลอกให้มาตายเป็นเครื่องเซ่นสังเวยอยู่ตรงนี้ความเหนื่อยล้าและอาการบาดเจ็บทำให้เอโลดี้เผลอหลับไปในคืนแรกนี้เองเธอได้ฝันเห็นเหล่าวิญญาณขององค์หญิงคนต่างๆที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ณที่แห่งนี้ได้มาปรากฏตัวให้เธอเห็นหรือไม่นี่ก็อาจจะเป็นอาการประสาทหลอนที่เกิดขึ้นจากพวกหนอนเรืองแสงมันได้พยายามกินเหล่าแผลสดตรงขาของเธอจนหายดีเป็นเรื่องประหลาดที่พวกมันเหมือนกับยาวิเศษเอโลดี้จึงจับพวกมันเพื่อออกเดินทางหาทางออกไปด้วยกันซึ่งก่อนจะเดินทางได้มีองค์หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าวีเธอได้วาดเขียนแผนที่เอาไว้และระบุถึงทางออกที่อยู่เหนือโถงถ้ำประกอบไปด้วยคริสตัลกระจัดกระจายเอโลดี้จึงคิดไปว่าองค์หญิงคนนี้คือคนที่สามารถหนีออกจากถ้ำของสัตว์ร้ายได้เธอได้ตามเส้นทางของวีก่อนจะพบเข้ากับโถงคริสตัลจริงๆไม่รอช้าเธอรีบฉีกเสื้อผ้าของเธอเพื่อมาพันมือพันเท้าป้องกันไม่ให้คริสตัลบาดก่อนจะปีนขึ้นไปจนถึงยอดซึ่งในตอนนั้นเจ้าสัตว์ร้ายก็เฝ้าดูอยู่ห่างๆและกล่าวกับเธอว่าถ้าหนีไปได้ก็หนีไปเลยสิจนในท้ายที่สุดแล้วเอโลดี้ก็สามารถปีนโถงคริสตัลจนขึ้นมาถึงยอดแต่กลับกลายเป็นว่าที่นี่นั้นเป็นทางตันมีเพียงแต่ปากเหวเท่านั้นที่รอเธออยู่เอโลดี้ไร้สิ้นหนทางที่จะเดินต่อเธอล้มลงอย่างหมดกำลังใจแต่แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นพวกทหารได้ขี่ม้ามาใกล้ๆเธอจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอเลยเจ้าสัตว์ร้ายพุ่งเข้ามาจู่โจมเธออย่างรวดเร็วแต่ว่ามันก็ติดซอกแคบๆทำให้เอโลดี้กระเด็นไปอยู่ใกล้ๆซากขององค์หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นวีเจ้าสัตว์ร้ายหัวเราะออกมาและบอกว่าไม่มีทางรอดและไม่มีทางหนีเจ้าจะตายอยู่ที่นี่เหมือนกับคนอื่นๆเมื่อเสียไปสามก็ต้องชดใช้คืนสามตัวของมันเริ่มรวบรวมไฟเพื่อจะเผาเอโลดี้ให้เป็นไก่ย่างแต่ว่ามันก็หยุดชะงักเพราะถูกรบกวนจากเสียงของพวกทหารที่ดังอยู่ในถ้ำกลับกลายเป็นว่านั่นคือพ่อของเอโลดี้เองกษัตริย์เบฟอร์ดได้พาทหารรับใช้จำนวนเล็กๆเข้ามาเพื่อช่วยเหลือลูกสาวจากเงื้อมมือของอสูรร้ายเธอได้ยินเสียงร้องเรียกของคุณพ่อของเธอเอโลดี้ไม่รอช้ารีบปีนลงจากผลึกคริสตัลเพื่อไปหาคุณพ่ออย่างรวดเร็วแต่ในระหว่างทางณที่ห้องโถงถ้ำด้านในนี่เองเธอได้พบกับชั้นหินที่มีลักษณะคล้ายกับบัลลังก์ถูกวางเรียงรายไปด้วยสมบัติและเครื่องประดับนานาชนิดให้กับไข่ที่เพิ่งจะฟักออกมาดูโลกแต่ว่าพวกมันได้ถูกสังหารจนหมดซะก่อนตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วเมื่อกษัตริย์องค์แรกของอูเรียได้ออกคำสั่งให้เหล่าทหารจัดการฆ่าอสูรกายที่เพิ่งจะฟักออกมาจากไข่ทั้งหมดจนทำให้แม่ของมันได้โกรธแค้นเป็นอย่างมากเมื่อจัดการบรรเลงความแค้นด้วยไฟบรรลัยกันใส่ทหารคนสุดท้ายของกษัตริย์องค์แรกเจ้าอสูรได้ยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับทางรอดให้กับกษัตริย์แห่งอูเรียว่าความตายนั้นไม่ใช่จุดจบอันแสนทรมานของเจ้าแต่ต้องเป็นเหล่าลูกสาวเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์ที่ต้องนำมาบูชายัญให้กับเธอมังกรบรรพกาลตัวสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกเมื่อทำแบบนั้นดินแดนของเจ้าจะปลอดภัยจากเงื้อมมือของข้าตลอดกาลเมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วเจ้ามังกรบรรพกาลก็ปรากฏโฉมออกมา พุ่งเข้าจัดการทหารของกษัตริย์เบนฟอร์ดได้เอ่ยปากถามกับกษัตริย์ว่าเจ้ามาที่นี่ทำไมเขาก็ตอบกลับไปว่าข้าคือพ่อและต้องการมาตามตัวลูกคือนางมาให้ข้าซะเจ้าสัตว์ร้ายแต่เจ้ามังกรนะครับกลับบีบบังคับให้กษัตริย์เบนฟอร์ดเรียกลูกสาวของตัวเองออกมาเพื่อที่มันจะได้สำเร็จโทษแต่ไม่มีทางที่คุณเป็นพ่อจะยอมทำแบบนั้นถึงแม้เขาจะทำผิดไปในการใช้ชีวิตของลูกสาวแลกกับความสะดวกสบายของประชาชนในฐานะกษัตริย์มันอาจจะเป็นเรื่องราวของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่แต่ในฐานะพ่อของลูกข้าย่อมไม่ใช่พ่อที่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าได้ออกมาหาเจ้ามังกรตัวนี้เด็ดขาดพอพูดจบนะครับเจ้ามังกรบรรพกาลก็ใช้เล็บเท้าของมันเจาะชุดเกราะของกษัตริย์จนทะลุหน้าอกของเขาและหวังจะให้ตายอย่างช้าๆแต่แล้วก็ได้มีก้อนหินลงมาขัดจังหวะซึ่งเจ้ามังกรเองก็นึกว่าเป็นเอโลดี้มันรีบกระโจนไปตามเสียงนั้นซึ่งแท้จริงแล้วมันคือนายพรานที่ถูกจ้างมานำทางให้กับกษัตริย์เบลฟอร์ดซึ่งจังหวะที่มันกระโจนไปนี่เองก็เป็นเวลาที่เอโลดี้จะวิ่งมาหาคุณพ่อของเธอและทั้งสองคนก็สั่งเสียกันด้วยความรักก่อนจะสิ้นลมหายใจสุดท้ายกษัตริย์เบลฟอร์ดได้บอกให้ลูกสาวปีนเชือกขึ้นไปที่ด้านนอกจะมีม้ารออยู่เมื่อเจ้าขึ้นไปถึงแล้วให้รีบควบหนีไปยังท่าเรือที่ซึ่งแม่เลี้ยงของเจ้าได้รออยู่ที่นั่นเอโลดี้ทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็วในขณะที่เจ้ามังกรนั้นได้เสร็จสิ้นการขยี้เจ้านายพรานจนแหลกเป็นชิ้นๆเป้าหมายต่อไปก็คือตัวขององค์หญิงแต่ดูเหมือนว่ามันจะช้าไปก้าวหนึ่งเอโลดี้สามารถหนีออกมาจากถ้ำได้สำเร็จท่ามกลางเปลวไฟที่ร้อนระอุอย่างโกรธแค้นเธอควบม้าแบบสุดชีวิตแต่ดูเหมือนว่าเจ้านางมังกรจะไม่ยอมปล่อยเธอให้หลุดมือไปอย่างง่ายมันรีบกระโจนบินตามเอโลดี้มาทันทีและก็เป็นอีกครั้งที่นางมังกรต้องคว้าน้ำเหลวเมื่อเอโลดี้ได้แอบซ่อนอยู่ในก้อนหินเล็กๆมันจึงทำได้เพียงแค่พ่นไฟละลายม้าให้กลายเป็นผงเถ้าแทนนางมังกรได้บินขึ้นไปบนฟ้าและระบายความโกรธมาอย่างขีดสุดโดยการปล่อยให้ก้อนเมฆรอบๆภูเขาลุกไหม้กลายเป็นทะเลเพลิงสร้างความเดือดดาลไปจนถึงราชินีอิสเบลที่ยืนดูอยู่กับคนอื่นๆที่ปราสาทเธอรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนางเจ้าหญิงบ้านนอกมันสร้างเรื่องแล้วชิบหาย
งานเข้าเขย่าไก่ไปจับตัวน้องสาวมันมา
ราชินีอิสเบลได้ออกคำสั่งทันทีพวกทหารได้บุกเข้าไปยังเรือที่จอดเทียบท่าและเข่นฆ่าองครักษ์ทุกคนที่อยู่ที่นั่นรวมถึงแม่เลี้ยงของเอโลดี้ด้วยผ่านไปหนึ่งคืนเอโลดี้ได้เดินโซซัดโซเซมายังเส้นทางที่จะนำเธอตรงไปยังท่าเรือแต่ก็พบกับแม่เลี้ยงที่ขี่ม้าโซซัดโซเซมาซะก่อนเธอบอกข่าวร้ายให้กับเอโลดี้ได้ฟังว่าราชินีสุดเหี้ยมได้จับน้องสาวของลูกไปบูชายัญแล้วหากไม่รีบแล้วก็น้องสาวของลูกจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ร้ายเอโลดี้ได้ยินอย่างนั้นก็บอกให้แม่เลี้ยงรักษาตัวเองก่อนที่เธอจะควบม้ามุ่งหน้าไปยังปากถ้ำแต่ทว่าที่นี่นั้นพิธีกรรมดันเสร็จสิ้นไปแล้วเธอมาช้าไปหลายชั่วโมงแต่นั่นก็ไม่อาจที่จะทำให้เอโลดี้ยอมแพ้เธอตัดเชือกที่ใช้เป็นสะพานเพื่อห้อยโหนลงสู่ด้านล่างและเตรียมตัวสู้ศึกที่เธอคิดว่าไม่สามารถเอาชนะได้แต่ด้วยดาบของท่านพ่อ มันก็พอลุ้นที่จะสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือน้องสาว ทางฝั่งของนางมังกรเองก็ได้พูดกับองค์หญิงฟอเรียว่าอีกไม่นานพี่สาวของเธอจะต้องมาช่วยเหลือแน่ ข้าจะรอเพื่อเล่นกับนาง เมื่อพูดจบนะครับ ก็มีเสียงเหล็กดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วถ้ำจึงทำให้นางมังกรบรรพกาลเนี่ยรู้แล้วว่าเอโรดีได้เข้ามาในถ้ำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆ นี่เป็นแผนที่เอโรดีวางไว้ โดยการใช้เกราะพวกทหารมาทำเป็นกับดักเสียง เพื่อรอให้เจ้ามังกรออกห่างจากฟอเรียน้องสาวของเธอ เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน เอโรดีได้พยายามพยุงน้องสาว เพื่อหลบหนีออกจากถ้ำนี้ให้เร็วที่สุดแต่ว่าดูเหมือนจะสายเกินไป เมื่อเจ้ามังกรได้บินมาเผชิญหน้ากับเธอตัวต่อตัว เอโรดีได้ใช้ดาบชี้ไปที่ดวงตาของมัน และกล่าวกับเจ้ามังกรดีๆว่า พวกเราทั้งสองต่างถูกหลอกให้เชื่อว่าเป็นสายเลือดของพวกมัน ข้าไม่ใช่ แต่นางมังกรก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่ากลิ่นเลือดที่ลอยฟุ้งออกมานั้น มันเป็นหลักฐานชั้นดีว่าเอโรดีคือเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์อูเรีย สายเลือดของพวกมันฆ่าเหล่าลูกๆของข้า ข้าก็จะฆ่าลูกของมันคืน สามแลกสาม ยุติธรรมแล้ว เอโรดีก็เถียงว่าฉันไม่ใช่ พวกคนอื่นๆที่ตายไปก็ไม่ใช่เหมือนกัน แกถูกหลอกแล้วเจ้ามังกร ซึ่งไม่ว่ายังไง นางมังกรมันก็ไม่ฟัง จึงทำให้เอโรดีไม่มีทางเลือก นอกจากจะใช้ดาบแทงเข้าไปเพื่อป้องกันตัวเอง และเจ้ามังกรที่กุมความได้เปรียบได้ใช้เล็บแทงเข้าไปในสี่ข้างทำให้เอโรดีต้องงัดไม้เด็ดโดยการใช้มีดสั้นที่เธอพกติดตัวตลอดเวลา แทงเข้าไปที่ดวงตาของเจ้ามังกรจนมืดบอด เธอสู้ได้ดีมากในฐานะของเจ้าหญิง แต่ไม่ว่ายังไง เรื่องนี้ก็จะจบลงด้วยความตายของเธอ ทว่าด้วยดวงตาที่มองไม่ชัด ก็ทำให้เจ้ามังกรพลาดท่าถูกจู่โจมเช่นกัน เอโรดีต่อสู้อย่างสุดความสามารถ พลางบอกกับมันว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด ทำไมเจ้าถึงไม่ฟังข้า ส่วนนางมังกรก็ได้บอกแต่ว่าเอโรดีโกหกเอาแต่โกหกอยู่ได้ ฉันจะเผาเธอให้กลายเป็นขี้เถ้าซะ เมื่อเห็นแต่ความแค้นบดบังปัญญา เอโรดีจึงคิดที่จะกำราบมัน โดยการใช้ชั้นหินให้เป็นคลื่นสะท้อน เพื่อแผดเผาตัวของนางมังกรเอง ถ้าแน่จริงก็เผาฉันให้เป็นตอเลยสิ เจ้ามังกรก็รับคำท้า โดยหารู้ไม่ว่านี่เป็นแผนที่จะกำราบมันให้สิ้นลาย เมื่อมันพ่นไฟบรรลัยการอันร้อนระอุออกมา เอโรดีก็กระโดดหลบ และทำให้ไฟที่พวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรงนั้น สะท้อนเข้ากับผนังของชั้นหินย้อนกลับไปเล่นงานตัวของมันเอง กลับกลายเป็นว่านางมังกรที่อยู่ในสภาพถูกไฟของตัวเองเผา นั้นได้หายใจรวยรินใกล้ตายอยู่ริบหรี่มันพูดกับเอโรดีว่าจัดการซะยุติเรื่องราวความแค้นที่บาดหมางนี้ แต่เอโรดีได้แสดงฝ่ามือที่ถูกบาดและบอกกับนางมังกรว่าพวกเราทุกคนที่ถูกส่งลงมาต่างมีรอยนี้ทุกคนเธอถูกหลอกแล้วนะมังกร พวกเราไม่เคยเป็นลูกสาวของเชื้อพระวงศ์อูเรียที่แอบอ้างทุกคนที่ถูกเธอฆ่าไปเป็นชีวิตคนบริสุทธิ์ เมื่อเจ้ามังกรสงบนิ่ง จนฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเข้าใจ เอโลดี้ก็ได้ใช้พวกหนอนเรืองแสงมารักษาอาการบาดเจ็บให้กับนางมังกรจนหายดี ตัดกลับมาที่ทางปราสาทของอูเรีย ที่ตอนนี้พวกเขาก็ได้หลอกล่อให้องค์หญิงคนใหม่มาเป็นเหยื่อคนที่สามแต่ก็ถูกขัดขวางโดยเอโลดี้ที่แต่งตัวมาแบบโคตรเซอร์และเท่จัดกำลังทำอะไรกันอยู่ เธอพูดทักทายพวกเขาและกล่าวกับราชินีอิสเบลวันนี้คงจะเป็นองค์หญิงคนที่สามแล้วสิหมดคนนี้พิธีกรรมก็จะเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมเจ้าชายเฮนรี่เมื่อเห็นหน้าเอโลดี้ก็เอาแต่ขอโทษและบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเรื่องทั้งหมดนี้เขาถูกบังคับมาตลอดแต่เอโลดี้ก็ไม่ได้สนใจเจ้าชายเธอหันไปบอกให้องค์หญิงต่างถิ่นรีบวิ่งหนีไปซะและจะให้โอกาสให้กับคนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้มีชีวิตรอดออกไปเธอวิ่งหนีไปตอนนี้ซึ่งก็มีคนบางส่วนทำตามคำแนะนำของเธอราชินีอิสเบลก็ได้แต่ขำในความจองหองขององค์หญิงบ้านนอกคิดว่าเธอคนเดียวจะทำอะไรพวกเราได้งั้นเหรอแต่เอโลดีไม่ได้บอกว่าเธอจะทำแต่เป็นนางต่างหากทันใดนั้นเจ้ามังกรบรรพกาลก็บินมาแสยะยิ้มให้และเริ่มชาร์จไฟบรรลัยกันของมันกระหน่ำเผาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าจนวอดวายเหลือแต่ขี้เถ้าองค์ชายเฮนรี่ยอมรับชะตากรรมของตัวเองด้วยความยินดีในขณะที่คนอื่นๆต่างก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีปราสาทขนาดยักษ์ของอาณาจักรอูเลียก็กลายเป็นซากอยู่ในกองเพลิงในขณะที่อีกหลายวันต่อมาองค์หญิงเอโลดี้นั้นได้มอบหมายให้น้องสาวและคุณแม่เลี้ยงปกครองเมืองต่อจากเธอเพราะเธอต้องการที่จะออกไปดูโลกภายนอกพร้อมกับเจ้ามังกรบรรพกาลก็ตามไปอารักขาเอโลดี้ด้วยเช่นกันกลายเป็นตำนานให้เล่าขานถึงทาร์แกเรียนคนแรก <laughs> ไม่ใช่ละแม่มังกรจาก Game of Thrones เอ้ยก็บอกว่าไม่ใช่ไงเราคนละเรื่อง <laughs> โทษครับมันอดจะแซวไม่ได้อะมันเหมือนและนี่คือเรื่องราวของ damsel ดรุณีผู้พิชิตฟังสปอยจบหรือว่าดูกันมาแล้วนี่เป็นยังไงกันบ้างชอบไม่ชอบยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้สำหรับตัวผมเนี่ยค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับตัวหนังเนี่ยทำได้ดีในช่วงแรกนะอึ้งมากกับ ซี จี และความอลังการมองไปทางไหนก็สวยสดงดงามไปหมดนะครับโดยเฉพาะแม่หนูมิลลี่บ๊อบบี้บาวก็ตามนางมาตั้งแต่ Stranger Things แล้วเรียกได้ว่ามาไกลเหมือนกันครับและที่ต้องชมเลยก็คือการออกแบบตัวของมังกรอันนี้เนี่ยชอบที่สุดในเรื่องและมองว่าเป็นจุดที่แข็งที่สุดของหนังเรื่องนี้ครับพี่แกเนี่ยทำแบบไม่อ้างอิงมังกรจากเรื่องไหนๆเลยเรียกได้ว่ามีเสน่ห์ความดุดันเนี่ยโอ้โหโหดได้ใจมากนี่ถ้ามังกรไม่แค้นจนตามืดบอดแล้วก็ผมว่านางเอกเนี่ยคงไม่มีทางรอดจากมือมันได้แน่แม่งฉลาดจัดพูดภาษาคนได้ขนาดนั้นนะนะเอาล่ะชมมาก็เยอะมาพูดถึงส่วนที่ผมไม่ชอบกันบ้างนั่นก็คือความวนเวอร์ของหนังครับมีฉากที่ไม่จำเป็นมากมายใส่มาทำไมก็ไม่รู้บางอย่างเนี่ยก็รู้สึกว่ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอรู้ว่าอยากจะขยายความมีชีวิตของตัวละครอย่างเช่นเจ้าชายเฮนรี่ที่หนังเสียเวลาไปตั้งเยอะกับฉากเดินจับมือพูดคุยและขี่ม้าพร้อมกับบรรยายความฝันที่ตัวเองนั้นอยากจะออกจากวังซึ่งพอคนดูรับรู้เรื่องนี้ก็เห็นใจอยู่หน่อยๆและแอบหวังว่าเจ้าชายจะมีบทที่คอยพลิกสถานการณ์อยู่บ้างแต่ที่ไหนได้ไม่มีหาอะไรเลยโดนเผาตายไปเฉย วัดแถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอฉากที่นางเอกของเราโชว์ฝ่ามือที่เธอถูกเฉือนในตอนแรกให้กับเจ้ามังกรดูในตอนท้ายๆเนี่ยคืออยากถามว่ามึงไม่โชว์ไปตั้งแต่ตอนมึงคุยกันทีแรกวะถ้าทำแบบนั้นไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อแต่ถ้าหนังจะแถว่าก็มังกรมันแค้นนะมันไม่ฟังอะไรเลยมันก็ฟังไม่ขึ้นเลยครับเพราะอย่างที่เราเห็นว่าแทบจะครึ่งเรื่องเจ้ามังกรบรรพกาลเนี่ยมันพยายามเล่นกับนางเอกตลอดเวลาเลยมีเวลาที่จะฆ่านางเอกได้ก็ไม่ทำสักทีโม้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะจริงๆก็มีอีกหลายส่วนที่ผมไม่ชอบแต่ยกมาแค่นี้แหละเดี๋ยวมันยาวเนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับดูแบบสนุกสนุกแล้วแล้วก็แล้วกันไปนะเชื่อว่าเขามีอีกหลายคนที่ enjoy กับภาพยนตร์เรื่องนี้เอาล่ะครับก็ก่อนจากกันไปฝากไลค์เพื่อทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะแล้วเจอกันในสปอยเรื่องหน้าครับผมสวัสดีครับ